สวัสดีครับหนึ่งครับ วันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยครับ เพราะเราอยู่ที่บริษัทแสงฟ้าอีซูซุเซลส์สาขา สามโคกครับ ที่ตั้งของเราก็อยู่ถนนสายที่เก้านะครับหรือทางหลวงเส้นที่เก้านั่นเองเส้นวงแหวนตะวันออกครับวันนี้เองนะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับเจ้ารถนี่เลยครับเจ้า NLR หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับที่จอดอยู่ที่หน้าโชว์รูมของเรานะครับ ก็อย่างที่ทราบกันมาแล้วนะครับว่าตัวนี้เป็นสี่ล้อจัมโบ้ที่ ไม่ติดเวลาและตอนนี้นะครับเป็นยูโรสามครับราคาพิเศษ แล้วก็สามารถจัดดาวได้น้อยด้วยนะครับดาวไม่กี่บาทนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ เหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วนะฮะนี่สำหรับตัว NLR หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าตัวนี้นะครับท่านใดจะเข้ามาชม หรือมาสอบถามสเปครายละเอียดนะครับก็มาชมได้นะครับที่แสงฟ้าอีซูซุเซลส์สาขาสามโคกนะครับอยู่ข้างวัดป่าภูนิทัศน์เองนะครับเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับนี่ เราไปหน้าสวยๆเลยครับ เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะฮะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์ตัวนี้บอกได้เลยนะครับว่าตัวหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านี่ก็ประหยัดอยู่แล้วและเปลี่ยนเครื่องยนต์ก็คือเปลี่ยนให้ตามมาตรฐานยูโรห้านะครับ แล้วก็จะเป็นภายในนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเปิดปิดได้ครับ เออ และอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หนึ่งอยากจะ แนะนำก็คือเจ้าตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับก็จะเป็น FRR นะฮะ นี่ครับที่เห็นอยู่ด้านหลังหนึ่งนะครับ FRR หนึ่งเก้าศูนย์นะครับหรือ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าของเราตัวนี้ช่วงความยาวอยู่ที่ ห้าจุดหก เมตรนะฮะ ดูช่วงความยาวของเขากันครับ อันนี้จอดอยู่ที่แสงฟ้าอีซูซุเซลส์สาขาสามโคกนะครับ ใครมาไม่ถูกนะครับทักมาหาพี่หนึ่งได้เลย ครับที่เพจนี้นะครับหรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด หก เก้า สาม ห้า สาม เก้า ห้า นะครับตัวนี้ต่อตัวถังได้หลากหลายสำหรับตัวยาว ห้าจุดหก เมตรให้เลือกแต่ ไม่รู้นะครับว่าจำนวนรถนี่จะหมดลงในวันใดเพราะ จะต้องเปลี่ยนเป็นยูโร ห้าแล้วนะครับผม นี่ ก็ ดูกันคร่าวๆนะครับดูบรรยากาศภายนอกครับวันนี้อากาศดีครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่พี่หนึ่งนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศโชว์รูมของเรานะครับน่าอยู่เลย โชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนสายที่เก้านะครับหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบแปดทับห้าร้อย นะฮะไงก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับนี่เป็นโชว์รูมที่หน้ากว้างที่สุดนะครับในจังหวัดปทุมธานี สามารถรองรับได้ที่รถกึ่งพ่วงนะครับไม่ต้องถอด หางนะครับเข้าได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย นี่บอกได้เลยนะครับว่า เราสามารถซ่อมเสร็จภายในวันเดียวครับผม โอเคสนใจยังไงก็ติดต่อพี่หนึ่งมานะครับ อ่าเดี๋ยวแถมให้นะครับตอนนี้ เรามีรถนะครับที่นี่ขึ้นชื่อในตู้เย็นนะครับเครื่องทำความเย็นของโคเวนีโอคูเดนโซเรามีให้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสปาร์ค สามพัน นะครับ รับรองในเรื่องของพละกำลังนะครับ ที่เหลือเฟือและเพียงพอพอเพียงในการใช้งานในการบรรทุกหนักนะครับ ตัวนี้ ตามกฎหมายนะครับชนิดสี่ล้อลงลงพื้นนะครับทางหลวงลงพื้นให้ เก้าจุดห้า ตัน นะครับให้ เก้าจุดห้า ตันเพราะฉะนั้นจริงแล้วไม่ถึงครับ นี่ใส่เต็มที่นะครับเฉพาะตัวรถ เราเฉพาะตัวรถกับตู้นี่ก็ประมาณ เกือบเกือบสองตันแล้วฮะ น้ำหนักบรรทุกเราก็แบกได้เต็มๆนะครับตอนนี้ก็ได้สองตันได้มีการเสริมแหนบนะครับ จะกว่านะครับเสริมกระทะผ่าให้เรียบร้อยนะครับขนาดมิติตู้ตัวนี้นี่ก็คือ นะฮะ ยาว ช่วงแคสซีนะครับก็คือตัว ช่วงหลังถึงตรงนี้นะครับ ปกติสองจุดสอง สองจุดสองนะครับตัวนี้เป็น สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็สูงนะครับจากพื้นเราสูงสุดนะครับ หนึ่งจุดเก้า อุณหภูมิทำได้นะครับลบสิบแปดองศา ใครสนใจสเปคนี้นะฮะ ติดต่อได้ที่พี่หนึ่งเลยครับ อ่ะให้ดูภายในกันอีกนิดนึง ครับนี่จะเป็นภายในนะครับ นี่นะครับผม แล้วเดี๋ยวจะยืนให้ดูนะครับที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยนะครับพอพี่หนึ่งสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยี่สิบเซนตรงนี้ ลบสิบแปดองศานะครับ ใครสนใจติดต่อได้ครับ มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยน หรือจะซื้อรถนะครับว่ามีความต้องการ มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการใช้งานตัวรถอย่างไรไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกนะครับที่เสนอไปแล้วก็รถปิกอัพมาเจอกับพี่หนึ่งได้แสงฟ้าอีซูซุเซลสาขา สามโคกครับ แล้วเจอกันครับผม